คุณไอซ์รัชนกไปออกรายการกับเอ่อคุณพิพัฒน์นะครับรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน เอ่อรายการคุณสรยุทธ์ เราก็คิดว่าแบบโหมันจะต้องหยุดโลกแน่ๆมันจะต้องฟาดกันสนั่นหวั่นโลกแน่ๆแต่ว่าโอเคมา recap ให้ฟัง แล้วว่าทิศทางดีนะหมายถึงว่าพอได้คุยกันน่ะ พอพอได้คุยกันและเอาปัญหามากางโดยไม่ได้ใช้อารมณ์ร่วมมากเหมือนที่เราแบบ <laughs> ก่อนหน้านี้คุณพิพัฒน์ก็คือออกมาพูดแบบไวไปนิดนึงเนาะ ด้วยถ้อยคำบางอย่างแบบเรื่องแบบยุ้มหยิมอะไรอย่างเงี้ย ฟังแล้วมันแบบอารมณ์มันขึ้นไงเพราะว่าเราเป็นคนจ่ายตังค์ไงนึกออกไหมแต่ว่าพอมานั่งคุยกัน พอมานั่งคุยกันไอซ์ก็ทำได้ดีหมายถึงคุณไอซ์เนี่ยก็ทำได้ดีในในแง่ของแบบคิดว่าจะฟาดคิดจะฟาดคิดว่าจะฟาดเหมือนแบบสไตล์ที่ผ่านมาแต่ก็ไม่ได้ฟาดแต่ว่าก็คือเอาข้อเท็จจริงเอาคำถามเอาสิ่งต่างๆที่มันฟังมาทราบมามาถามส่วนคุณพิพัฒน์เนี่ย <coughs> ก็ฉลาดที่จะตอบอ่ะถ้าพูดตามตรงไม่อวยใครนะคือฉลาดที่จะหาแนวทางร่วมกันในฐานะรัฐมนตรีเป็นเจ้ากระทรวงเป็นเจ้ากรมต่างๆก็คือ <coughs> ฉันจำรายละเอียดเยอะไม่มากไม่ได้เธอไปหาดูต่อแล้วกันแต่ว่าอ่ะหลักๆก็คือเราเพิ่งรู้ว่าเออ เขาเรียกอะไรนะ ตรวจฟันอะไอ้ฟันอะไอ้ประกันสังคมฟันอะปกติมันเก้าร้อยใช่ไหมเราเข้าใจมาตลอดว่าเราได้แค่เก้าร้อยต่อปีหมายความว่าจะเป็นขูดหินปูนอุดฟันอะไรก็ตามแต่มันต้อง cover ในเก้าร้อยต่อปีแต่ คุณไอซ์ก็ถามไปแต่คุณไอซ์ก็พูดว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่มีปัญหาเรื่องของแบบถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับฟันอ่ะจริงๆอ่ะสามารถที่จะ รักษาได้แต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไม่โปรโมทเรื่องนี้เพราะว่า มันจะเบียดเบียนเงินทุนเขาอะนึกออกไหมแต่จริงๆเราสามารถรักษาได้ซึ่งอันเนี้ยคุณพิพัฒน์ก็บอกว่าก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันประชาประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีแนวทางว่าแบบอาจจะเพิ่มเป็นพันสองพันห้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ดูเป็นทิศทางที่ดี ก็คือรับเรื่องแล้วก็จะพิจารณาส่วนบอร์ดแพทย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจในหลักการต่างๆ แล้วก็จะนำไปพิจารณาคือไม่ได้บอกว่าฝั่งตัวเองถูกแต่ก็ชี้แจงอย่างเช่นแบบโอเคอย่างเช่นกรณีแบบว่าบิน บินไปดูงานนู่นนี่นั่นน่ะมันก็เป็นสิ่งที่ จำเป็นเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นประเทศที่แบบ แบบพัฒนาทุกเรื่องอ่ะก็ต้องไปดูงานไปศึกษาเรื่องราวต่างๆนู่นนี่นั่นแต่อันนี้ก็อาจจะมีแบบ นิดนึงอาจจะแบบตอบไม่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่แต่ว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยรับเรื่องไว้หมด ว่าก็คงจะต้องแบบนำไปทำนำไป นำไปทำให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็ออกไปแล้วก็ตรวจสอบชี้แจงให้แบบไม่คลานแคลงใจอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของปฏิทินเนี่ย คุณไอซ์บอกว่าไม่ได้ติดอะไร แต่ว่า ติดแค่เรื่องว่า ทำไมทำเยอะแล้วทำไมถึงได้ คือปกติทำไมถึงถึงถึงต้นทุนถึงแบบว่างบมันแพงอะ ปกติแล้วเนี่ย <coughs> การเราทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นโหลเป็นเยอะๆมากๆเงี้ย จำนวนเวลาเราสั่งเยอะ ต้นมันจะน้อยลง ต้นทุนมันจะน้อยลง แต่อันเนี้ยทำไมสั่งแล้วมันแบบมากขึ้น ก็ <coughs> โอ้ยฉันเป็นอะไรเนี่ย <coughs> แป๊บนึง จะตายแล้ว <coughs> ขอโทษค่ะ ก็สั่งแล้วแบบว่าถ้ามันทำเยอะมันควรจะต้นทุนน้อยลง อันเนี้ยคุณพิพัฒน์ก็รับไว้พิจารณาแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะไปทำประชาพิจารณ์เลยว่าอยากจะได้ต่อไปไหม ถ้าไม่อยากได้ก็ก็ก็จะหยุด อืมในในในงบปีถัดไปหรือว่าอะไรถัดไป คือฟังแล้วเนี่ย ถามมาตอบไปรับเรื่องและก็กล้าตัดสินใจ แต่ไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่านะอันนี้บอกไว้ก่อน แต่กล้าตัดสินใจผ่านรายการ ว่าผมจะทำผมจะดูให้ผมจะอะไรให้ แล้วก็ยืนยันในฐานะของรัฐบาลแล้วก็พรรคภูมิใจไทย คุณอาชโนก็บอกว่าเออก็ก็ก็ดีใจที่แบบเหมือนกับว่าวันนี้มีคนแบบมารับเรื่องแล้ว แบบมีคนมามีคนมารับเรื่องมีคนมาทำอะไรต่างๆให้แล้ว ก็รู้สึกว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ย คือจำรายละเอียดโอ้มันเยอะมาก แต่หลักๆก็คือ ฉันคิดว่าคุณพิพัฒน์เนี่ยจะแย่กว่านี้หมายถึงว่าถ้าพูดตามตรงนะถ้าฟังจากข่าวก่อนหน้านี้ที่อ่านมาคิดว่าคุณพิพัฒน์จะแบบ จะมาแบบว่า คนแก่ที่แบบไม่ปรับแล้วกูไม่สนของกูดีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนางก็คือนางก็ไม่ได้ใช่แบบนั้นแต่ไม่รู้ว่านางก็เซตหรือเปล่าเซตระบบมาแบบนี้หรือเปล่า แต่ทิศทางดูไปในทิศทางที่ดีหมายความว่าเห็นไหมพอเราได้คุยกัน ได้คุยกันได้ชี้แจงได้หันมาคุยกันเนี่ย ไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะหมายถึงว่าหลังจากนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าสิ่งที่พูดไปในรายการแต่ว่า มันทำให้เห็นว่าทิศทางเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ ก็คุยกันได้ เอาเงินไปใช้อะไรเอาไปทำอะไรจะพัฒนาจะพัฒนาอะไรต่อรู้ไหมว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง คืออย่าปิดหูปิดตา คือรัฐมนตรีในยุคนี้ก็นึกออกปะคนผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่โตก็อย่ามั่นหน้าแล้วก็อย่าปิดหูปิดตาก็คือฟังฟังก่อนรับฟังแก้ได้ไหมมันเป็นจริงหรือเปล่าที่เขาพูด อันนี้ ก็คิดว่า work อืมพวกเธอลองไปหาดูเต็มๆนะก็จะเห็นลองเอาใจเป็นแบบ คือตอนแรกฉันก็คิดว่าแบบฟาดกันแน่นอนแต่แบบ เออก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะเออไม่ได้แย่ นางมาด้วยความใจเย็นไอซ์รัชนกก็ไม่ได้ฟาดแต่ว่าเอาข้อเท็จจริงมาพูด ตามสไตล์ไอซ์อะเนาะ อืม โดยมีคุณสรยุทธ์เป็นคนถามขยายต่อเพิ่ม ก็ ก็ดีนะ ฉันว่าหลังจากนี้เราเป็นผู้ประกันตนเนาะ เราก็ส่ง เราส่ง เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่งเท่าไหร่ไม่รู้ต่อเดือนอะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ป้าเต็มที่อะ เราก็อยากจะได้สิทธิที่มันดีอะ นึกออกไหม การรักษาเอ่ย การต่างๆนานาเอ่ย ไม่รู้ว่าจะอยู่ไปถึงได้ใช้เงินสมทบหรือเปล่า แต่ก็อยากให้มันบริหารดีๆ อืม อยากให้มันมี อ๋อ อีกเรื่องนึงคือเรื่องสปสช.เหมือนกับว่าเขาเปรียบเทียบกันระหว่าง เอ่อ บัตรทองกับประกันสังคม คุณพิพัฒน์ตอบดีนะ บอกว่าแบบไม่อยากจะเปรียบเทียบกัน เพราะว่าบางทีมันมีบางอย่างที่เราก็ดีกว่า แล้วก็ด้อยกว่า บางอย่างที่เขาก็ด้อยกว่า แล้วก็ดีกว่าเรา มันเปรียบเทียบหลักการกันไม่ได้ แต่ว่า ก็ถ้าอะไรที่มันแบบโอเค ก็เอามาปรับใช้ ก็คงต้องประชุมและหารือกันต่อไป ไอ้เรื่องบอร์ดแพทย์อะ บอร์ดแพทย์อะ คือ คือ คืออันเนี้ย คือประกันสังคมเนี่ย คุณไอซ์เนี่ยเขากังวลเรื่องว่าจะไม่มีการเลือกตั้งแบบ เขาเรียกนะ บอร์ดประกันสังคมอีกแล้ว แต่คุณพิพัฒน์ยืนยันว่ามีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม แต่ตอนนั้นที่ไม่มีการเลือกตั้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ตอนนั้นมันอยู่ในช่วงโควิด แล้วมันไม่สามารถมาประชุมกันได้ เขาก็เลยเหมือนกับว่า แต่งตั้งกันเองอะไรซัมติงสักอย่าง แต่ว่ายืนยันว่ายังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้เลือกคนที่จะไปทำงานแทนของตัวพวกเขาเนี่ยเข้าไปต่างๆ เออ รวมถึงบอร์ดเล็กที่มันเป็นบอร์ดแพทย์ ที่ว่าแพทย์เนี่ย บอร์ดแพทย์มีความสำคัญก็คือว่าบอร์ดแพทย์เนี่ยจะเป็นคนชี้วัดว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย cover เท่าไหร่ การรักษาเท่านี้ cover เท่าไหร่ บอร์ดแพทย์เนี่ยมีความสำคัญมากๆในประกันสังคม เพราะเราอ่ะใช้ประกันสังคมหลักๆก็คือเรื่องของ เอ่อ การรักษาการเจ็บป่วยเนาะ เราลงมาก็คือว่าว่างงานเราก็จะมีเงินทุนให้ แล้วก็รออายุ ห้าสิบห้า เขาจะได้เงินประกันสังคม ซึ่งอันเนี้ย มันเป็นภาพที่แบบใหญ่โตมโหฬารมากๆ เราคงต้องติดตามต่อไปว่าเรื่องราวนี้มันจะเป็นยังไง แต่ ได้คุยกันรู้สึกว่าทิศทางดี อยากให้มีแบบนี้ อยากให้พอมีปัญหาปุ๊บเรามานั่งคุยกันเลย ไม่ต้องฟาดกันไปฟาดกันมา เพราะว่าเวลาฟาดกันไปฟาดมา ภาพลักษณ์มันไม่ดีจริงๆ ตอนแรกที่เราอ่านข่าวก็คือเรารู้สึกว่าโกรธ รู้สึกว่าแบบนู่นนี่นั่นคนก็ด่าเต็มไปหมด แต่ว่าอันเนี้ย คนก็อาจจะยังด่าอยู่แหละ แต่แค่แบบว่า ฉันส่วนตัวฉัน ฉันว่ามันดีที่ได้คุยกัน เธอคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ